สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ Poyja มาแชร์ไอเดียการจดโน้ตที่น่าอ่านในแบบของปอยค่ะ คือว่าช่วงนี้ปอยกำลังเริ่มศึกษาภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเองอยู่นะคะ จริงๆแล้วปอยเคยอยู่ชมรมภาษาญี่ปุ่นสมัยม.ต้นนะคะ ซึ่งก็นานมากๆแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้เรียนภาษาญี่ปุ่นที่โรงเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่1คอร์สค่ะ ก็พอจะมีพื้นฐานอยู่บ้างนะคะ แต่ช่วงหลังๆปอยก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่นะคะ ก็ขี้เกียจออกไปเรียนตามโรงเรียนค่ะ ก็เลยคิดว่าเรียนอยู่ที่บ้านเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคะ ทีนี้มาดูสมุดโน้ตวิชาภาษาญี่ปุ่นของปอยกันเลยค่ะ สำหรับสมุดโน้ตนะคะ ปอยจะใช้เป็นสมุดโน้ตยี่ห้อโรบานเล่มนี้นะคะ มาเริ่มที่หน้าแรกกันเลยค่ะ หน้าทางด้านซ้ายอันนี้ปอยก็จะติดกระดาษโน้ต checklist เอาไว้นะคะ ว่าสามารถจำตัวอักษรได้ครบหรือยัง จำคำศัพท์ได้ครบหรือยังนะคะ ถ้าจำได้ครบเรียบร้อยก็มาเช็คไปทีละข้อนะคะ ปอยว่า checklist แบบนี้มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ปอยใช้กระดาษโน้ต checklist จากร้าน Monsty Planet อันนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย ส่วนทางด้านขวานะคะ ปอยก็ใช้เป็นสติกเกอร์ลายน้องหมาชิบะอันนี้มาตกแต่งนะคะ เป็นสติกเกอร์อันนี้ค่ะ แล้วก็ที่ด้านล่าง ตรงนี้ปอยใช้เป็น โพสต์อิทอันนี้นะคะ จากร้านโมชิโมชิค่ะ เอามาติดตกแต่งไว้นะคะ แล้วก็ใช้สติ๊กเกอร์เล็กๆแบบนี้นะคะ ติดประดับไว้ด้วยค่ะ ทีนี้ปอยก็จดประโยคต่างๆเอาไว้นะคะ แล้วก็ที่ด้านล่างก็จะเขียนคำแปลเอาไว้ค่ะ ทีนี้คำแปลปอยก็จะใช้กระดาษโน้ตปิดทับเอาไว้นะคะ ใช้เป็นกระดาษโน้ตอันนี้จากร้าน Monsty Planet เหมือนกันค่ะ ทีนี้พอปิดไว้บางทีเวลาจะเปิดก็ยากนะคะ ปอยก็ใช้ Marking Tape อันนี้ แปะเอาไว้ที่ตรงริมเพื่อให้เปิดขึ้นได้ง่ายค่ะ ก็มีคำแปลอยู่นะคะ ปอยใช้ Marking Tape ลายไข่ดาวอันนี้นะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็ที่ด้านข้างปอยก็วาดเป็นรูปเถาวัลย์ใบไม้ตกแต่งไว้นะคะ ใช้เป็นไฮไลท์ของ Mildliner สีเขียวอันนี้ค่ะ ทีนี้ดูที่หน้าถัดมานะคะ ทางด้านขวาปอยก็เขียนเป็นประโยคตัวอย่างเอาไว้นะคะ ก็จะมีเป็นคำถามคำตอบค่ะ ในส่วนของคำถามปอยก็ใช้ไฮไลท์ของ Mildliner สีเหลืองนะคะ เน้นข้อความเอาไว้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ใช้ Post-it อันนี้ ติดตกแต่งนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายนะคะ เป็นคำแปลค่ะ ปอยก็ เขียนเอาไว้ที่ ด้านในกระดาษโน้ตอันนี้นะคะ ส่วนตรงกระดาษอันนี้ปอยใช้เป็น Post-it ลายน้องหมาชิบะอันนี้มาติดตกแต่งไว้นะคะ ชอบมากๆเลย Post-it อันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้ Marking Tape ติดเอาไว้ตรงนี้เพื่อให้เปิดง่ายเหมือนกันนะคะ ที่ตรงนี้ก็ใช้สติ๊กเกอร์ ชิบะอันนี้ตกแต่งไว้ด้วยค่ะ ต่อที่หน้าถัดมากันเลยนะคะ หน้านี้ก็จะคล้ายๆหน้าที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างบทสนทนาค่ะ ปอยก็ใช้เป็นพวก ปากกาของซาราซ่านะคะ ในการเขียนค่ะ เป็นปากกาซาราซ่าวินเทจแล้วก็ปากกาซาราซ่าสีเขียวอันนี้นะคะ ส่วน ตรงนี้ปอยก็ใช้เป็นสติกเกอร์วงกลมแบบมีลาย อันนี้ ในการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็ใช้ marking tape ลายซากุระตกแต่งเอาไว้ค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้เป็น Post-it ลายน้องหมาชิบะ ติดตกแต่งค่ะ แล้วก็เอา marking tape ติดเพื่อให้เปิดได้ง่ายค่ะ ก็ติดคำแปลเอาไว้ที่ฝั่งนี้นะคะ หน้าถัดมา หน้านี้ปอยจะ จดเป็นตัวอักษรต่างๆนะคะ ตัวอักษรอันนี้ก็ใช้ปากกา ซาราซ่าวินเทจสีนี้นะคะ สี Yellow Camel ในการเขียนค่ะ แล้วก็ใช้ marker Mildliner สีเหลืองอันนี้ตีกรอบนะคะ แล้วก็ใช้สีเขียว ในการ วาดเถาวัลย์ตกแต่งนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายตรงนี้ก็ใช้ marking tape สีเหลืองลายจุดอันนี้ตกแต่งเพิ่มความสดใสค่ะ แล้วก็ที่ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็ใช้ Decorush อันนี้ ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายนะคะ ก็ใช้โพสต์อิทน้องหมาชิบะสีขาวติดเอาไว้ค่ะ แล้วก็ใช้โพสต์อิทคานะเฮสีเขียวอันนี้นะคะ เขียนคำให้กำลังใจตัวเองค่ะในการอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยสติ๊กเกอร์วงกลมสีพาสเทลอันนี้นะคะ เอามาติดไว้แล้วก็เขียนตัวอักษรไว้ข้างในค่ะ เพิ่มความน่ารักนะคะ เท่านี้โน้ตของเราก็จะดูน่าอ่านมากขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เอาไว้ปอยจดโน้ตเพิ่มเมื่อไหร่ปอยจะเอามาอัปเดตให้ดูกันเพิ่มค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการจดโน้ตให้น่าอ่านในแบบของปอย หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ